อะไรนะ ก็เอาตังค์ ไหน จะใช้เงิน
ไม่ใช่ก็พูดไปแล้วไงว่าจะต้องมาดูแลกิจการ
อันนี้คืออะไรจองตั๋วแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ มีใครเข้ามาร่วมรับชมรับฟัง ส่งเสียงให้หน่อยค่ะ ทักทายเข้ามาหน่อยจะได้ทราบ ว่ามีใครเข้ามาฟังกันบ้างนะคะ คือวันนี้อยากจะมาพูดเรื่องของ วีซ่า AG VISA ของออสเตรเลียนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่แบบมานั่งไลฟ์ YouTube นะคะ ก็ปกติแล้วก็จะไลฟ์สดที่ช่อง TikTok เนาะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดคุยในช่อง YouTube เสียงชัดไหมคะ ขอเสียงหน่อย เสียงชัดไหมคะ พอดีทดสอบใหม่ ไม่รู้ไมค์ตัวใหม่นี้จะได้ยินเสียงดีไหม ได้ยินชัดไหมคะ เนาะ นานมากกว่าจะตัดสินใจนะคะ จะตัดสินใจมาเล่าสู่กันฟัง เพราะจริงๆก็ต้องการข้อมูลที่หลากหลายเพื่อที่จะมาเล่าสู่กันฟัง เสียงชัดไหมคะ เสียงชัดเนาะโอเค ขอบคุณมากค่ะ คือหลายคนนะคะ โทรมาทั้งทักมาข้อความมา คือเยอะแยะไปหมด ก็เลยคิดว่ามานั่งไลฟ์สดก็น่าจะดีเหมือนกัน เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ ที่มาติดตามในช่อง YouTube ส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าหลายท่านต้องการจะทราบข้อมูลในเรื่องของ AG VISA นะคะ วันนี้ก็เลยจะนำข้อมูลด้าน AG VISA มาเล่าสู่กันฟังเนาะ คำถามอันเนี้ยของคุณธนกิจ ไม่ใช่มีแค่คุณที่ถามมาหลายคนที่ถามมาเดี๋ยวจะเคลียร์ในไลฟ์สดให้ฟังเลยนะคะ ว่าทำไมเวลาหลายๆคนไปถามยูทูบเบอร์หรือไปถามใครก็ตามที่เขาทำคลิปไม่ว่าจะช่อง TikTok ไม่ว่าจะช่อง YouTube ถ้าถามอะไรแบบเนี้ย จะไม่มีใครมานั่งตอบคุณไม่ถึงแม้รู้จะไม่พูดออกไป คุณรู้ไหมว่ามันเกี่ยวข้องกับพรบในเรื่องของการ โฆษณานะคะการที่เราจะโฆษณาบริษัทใดบริษัทหนึ่งขึ้นมาเนี่ยต้องได้รับอนุญาตและต้องมีหมายเลขที่อนุญาตให้โฆษณาด้วยดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ไม่อยากบอกอยากบอกมากๆแต่มันพูดไม่ได้ ก็เลยแนะนำให้ได้ทราบว่าที่จริงแล้วถ้าคุณไม่อยากโดนหลอกเนี่ยมันไม่ยากเลยเดินไปที่กรมแรงงานหรือพิมพ์ข้อมูลเข้าไปในจัดหางาน จะมีรายชื่อบริษัทจัดหางานเต็มไปหมดเลยคือบริษัทเหล่านั้นแหละค่ะจดถูกต้องนะคะ โดยเฉพาะรายชื่อบริษัทที่อยู่ใน กองการบริหารงานคนไทย ไปทำงานต่างประเทศเนี่ย ในประกาศต่างๆมันจะเอ่ยถึงชื่อบริษัทจัดหางานเหล่านั้นอยู่ในประกาศของงานแต่ละประเทศอยู่แล้วนะคะไปดูนะคะไปดูเลยค่ะถ้าไปดูแล้วคุณจะเห็นว่ารายชื่อเหล่านั้นน่ะคือมีจริงเป็นบริษัทที่มีตัวตนจริงต้องบอกก่อนว่ามีตัวตนจริงเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยต้องยอมรับว่าคือค่าใช้จ่ายสูงมากเนาะก็ ขั้นต่ำเลยเนี่ยไปในประเทศที่ ค่าแรงไม่ค่อยสูงมากเขาก็สตาร์ทกัน200,000แล้วอะ แล้วถ้าไปใน ประเทศที่แบบ เรียกว่าค่าแรงสูงก็เรียกสูงขึ้นไปอีก 230,000 240,000 250,000 ดังนั้นเนี่ยนะคะพี่นินนี่ก็เลยมีความรู้สึกว่า หลายคนที่ไม่มีตังค์แต่ก็น่าจะได้เปิดโอกาสไปทำงานที่ต่างประเทศได้แล้วก็เท่าที่ทราบที่ ไลน์มา ทักมาเล่าให้ฟังหรือจะวิดีโอมาอะไรเงี้ยโทรศัพท์มาอะไรเงี้ยนะคะหลายคนจะพูดอย่างหนึ่งคือว่า โดนหลอก โดนวางมัดจำไปแล้ว 30,000 โดนวางมัดจำไปแล้ว 45,000 โดนวางมัดจำไป 50,000 จ่ายไปแล้ว 250,000 จ่ายไปแล้ว 200,000 ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นยอดเงินที่สูงมากเพราะว่าเราอยู่ในสภาวะของเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้ ในยุคของ เรียกว่าโควิดเนาะที่ลำพังเราจะหาเงินเนี่ย ค่าใช้จ่ายในครอบครัวมันก็ลำบากพอสมควรนะคะ วันนี้ที่พี่ตัดสินใจไลฟ์สดเนี่ยไม่ได้มาไลฟ์สดเพื่อที่ จะพูดถึงเรื่องเหล่านี้อย่างเดียวนะคะแต่มีข่าวที่จะมาอัปเดตเพื่อให้หลายคนไม่ต้องตกข่าว แล้วก็เดินให้ถูกทางนะคะ คือมีบางเว็บไซต์เอาวิดีโอที่พี่พูดเนี่ยไปแชร์หน้าเว็บไซต์เขานะคะแต่เขาก็ให้เครดิตเราอยู่แต่บางคนก็แบบเข้ามาฟังแล้วจับประเด็นไปพูดหรือบางคนก็มาในลักษณะที่พี่ ขึ้นหัวข้อข่าวนะคะเสร็จแล้วยังไม่ได้ฟังในสิ่งที่พี่กำลังพูดเลย แต่ไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตีความไปเลยว่าพี่คือบริษัทจัดหางานนะอันนี้คือสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดมากๆและคือเวลาพี่ไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยพี่จะเห็นเลยว่าใครฟังวิดีโอของพี่บ้างใครที่ไม่ได้ฟังวิดีโอของพี่บ้างเอาละไม่ว่าจะฟังหรือไม่ฟังก็แล้วแต่ใครจะดูจั่วหัวข่าวอะไรก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยววันนี้พูดให้ใหม่อีกรอบและวันนี้คือหลายคนถามหาลิงก์ที่ผ่านมาที่เป็นลิงก์ของบริษัทจัดเป็นลิงก์ของ บริษัทที่ต้องการสมัครแรงงานไม่ว่าจะเป็นที่แคนาดาเนาะเป็น Job Bank เนาะของแคนาดาหรือว่าจะเป็น Seek นะคะของออสเตรเลียหรือจะเป็น AG Visa นะคะที่ของออสเตรเลียเนี่ยนะคะ พี่ได้แชร์เว็บไซต์ไปหมดแล้วสำหรับคนที่ต้องการสมัครเรื่องของ AG Visa เนี่ยพี่มีลิงก์ให้แล้วบริษัทที่อยู่ในเครือของ AG Visa ทั้งหมดเนี่ยบริษัทที่จะรับแรงงานการเกษตรทั้งหมดเนี่ยพี่มีลิงก์ให้แล้วนั่นคือบริษัทที่อยู่ในเครือทั้งหมดเลยนะคะคุณแค่เข้าไปลิงก์นั้นแล้วก็ไปสมัครกับนายจ้างเหล่านั้นได้เลย พี่ทำการบ้านมาพอสมควรเพื่อที่จะนำข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ มาแชร์ประสบการณ์มาให้ความรู้ความตั้งใจของพี่ถึงขั้น ทำวิดีโอสอนในการสมัครไม่ว่าจะเป็นสมัครของแคนาดาไม่ว่าจะเป็นสมัครของออสเตรเลียถึงแม้ว่ามันจะ เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะแต่ว่าพี่ก็มีความตั้งใจเผื่อแผ่ไปยังคนที่ภาษาอังกฤษไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่คล่องเนี่ยพี่ก็เลย ทำหน้าต่าง ของการสมัครของแต่ละขั้นตอนมาลงให้เลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็พี่ว่าน่าจะช่วยได้เยอะพอสมควรนะคะสำหรับคนที่ภาษาอังกฤษยังไม่แข็งแรงก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยคุณต้องรู้ก่อนว่าการที่คุณจะสมัครงานไม่ว่าจะเป็นของแคนาดาหรือออสเตรเลียหรืออีกไม่นานนี้จะเป็นของนิวซีแลนด์นะคะเพราะว่าพอประเทศเขาเปิดปุ๊บนิวซีแลนด์ก็ต้องการแรงงานอีกเช่นกันนะคะยังมีอีกหลายประเทศที่ต้องการแรงงานจากไทยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเขาต้องการสายช่างนะคะญี่ปุ่นต้องการแรงงานสายช่างมากพอสมควรอยู่เหมือนกันนะคะหรือไม่ว่าจะเป็นกาตาร์นะคะประเทศกาตาร์หรือไม่ว่าจะเป็นดูไบอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องการแรงงานทั้งนั้นนะคะแต่ทีเนี้ยข่าวดีที่อยากจะเล่าวันนี้ขอเข้าเรื่องสักทีเนาะ เราสามารถสมัครงานมากกว่าหนึ่งและใช้เรซูเม่ฉบับเดิมได้ไหมได้ค่ะเรซูเม่หนึ่งฉบับที่เราเขียนขึ้นมานี่อย่าลืมว่าการเขียนเรซูเม่เสร็จต้องเขียน cover letter ด้วยมันเหมือนเป็นใบปะหน้านะคะบอกเขาว่าเราต้องการ สมัครอะไรทำไมอย่างไรเนี่ยมันจะอยู่ใน cover letter แล้วทีนี้พอเราแนบเรซูเม่เข้าไปในเรซูเม่ก็จะพูดถึงประสบการณ์ทำงานอะไรต่างๆความสามารถพิเศษอะไรของเราในเรซูเม่ถ้าเรามีประสบการณ์ด้านการเกษตรพี่แนะนำว่าให้แนบภาพถ่ายเกี่ยวกับด้านการเกษตรหรือถ้าคุณมีทะเบียนเกษตรกรก็เอามาแนบแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แนบเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้นายจ้างเห็นว่าเราเนี่ยมีความสามารถด้านการเกษตรเอาล่ะเดี๋ยวพี่มาพูดถึงในเรื่องของ ข่าวเพิ่มเติมในเรื่องของการเกษตรก่อนก็แล้วกันนะคะว่า หลายคนเนี่ยสงสัยว่าเขาจำกัดอายุไหมนะคะอันนี้พี่ต้องตอบว่า จากที่ประกาศมาก่อนหน้านี้ก็บอกแล้วว่าไม่จำกัดอายุแต่ว่าถ้า60ขึ้นไปพี่ก็ว่าไม่เหมาะสมก็ไม่ควรจะไปเพราะว่า มีบางท่านทักมาว่า65ปีแล้วนะแต่ยังแข็งแรงอยู่ไปได้ไหมอะไรเงี้ยพี่ไม่แนะนำถ้าคุณพ่อคุณแม่ใครอยากไปที่อายุเลยเกษียณแล้วไม่ควรไปนะคะ คำว่า ไม่จำกัดอายุไม่ได้ถึงขั้นว่าต้องเกษียณอายุนะคะ เนาะก็ยังก็คงจะต้องอยู่ในแบบเกณฑ์ที่ทำงานได้นะคะทำงานได้เรากับเขาก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึง นะคะของเขาถ้าพอถึงวัยเกษียณแล้วเขาก็จะไม่พูดเรื่องงานแล้วนะคะทีนี้อ่ะมาดูวีซ่า AG VISA เนี่ยนะคะตอนนี้นะคะคือทางออสเตรเลียเนี่ยเขาได้ตกลงสัญญาทวิภาคีเนาะ กับ สหราชอาณาจักรเนาะอย่าง10ประเทศ ในเอเชียนะคะ ข่าวนี้นะคะมาจากกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็แจ้งมาที่ กรมแรงงานอีกทีหนึ่งนะคะการบริหารจัดหางานที่ต่างประเทศนะคะเขาแจ้งมาอีกทีหนึ่งท่าน อธิบดีกรมแรงงานนะคะท่านไพโรจน์เนี่ยก็เลยแบบ รีบมาชี้แจงข่าวสารเนื่องจากว่าคนไทยเนี่ยโดนหลอกลวงไปเยอะมากนะคะ คิดค่าเสียหายหลายพันล้านบาทนะคะมีทั้งแบบลงไปในหมู่บ้านเพื่อที่จะไปหลอกล่อบอกว่าโอเคสามารถที่จะ หางานตรงนี้ให้ได้หานายจ้างให้ได้เดี๋ยววันนี้พี่นินนี่จะเอาเทคนิค มาเล่าสู่กันฟังหมดเลยนะคะใครที่อยู่ในสดนี้ จะโชคดีมากๆนะคะเพราะว่าวันนี้จะเล่าทุกสิ่งอย่างให้ฟังเลยนะคะ ไอ้การตกลงทวิภาคีตรงนี้ระหว่างออสเตรเลียกับอาเซียนเนี่ยนะคะที่มี10ประเทศด้วยกันคือกัมพูชาบรูไนเมียนมาฟิลิปปินส์เวียดนาม ลาวสิงคโปร์ไทยอินโดนีเซียและก็มาเลเซียนะคะทีนี้ในสัญญาในข้อตกลงของ AG VISA เนี่ยเขาบอกไว้ว่า มีอายุนะคะ3ปีของ AG VISA ตัวนี้นะคะแล้วทีนี้ การที่แต่ละคนจะไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะจะไปได้ด้วยวิธีไหนได้บ้างต้องบอกว่าตอนนี้ทุกคนแบบ หลงทางหลายอย่างว่าจะไปยังไงได้บ้างเอาพี่ดินนี่มาสรุปให้ฟังก่อนทุกคนฟังไว้นะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำไม่ให้คุณหลงทางนะคะการที่จะสมัครงานไปด้วย AG VISA ไปหรือไปทำงานต่างประเทศไม่ว่าประเทศอะไรก็แล้วแต่นะคะ5สิ่งเท่านั้นที่จะทำให้คุณไปทำงานต่างประเทศได้คุณจำไว้ให้ดีเลยเป็นกฎเลยนะคะ5วิธีที่จะทำให้เราเดินทางไปทำงานต่างประเทศได้อย่างที่1ค่ะไปโดยบริษัทจัดหางานนะอย่างที่2ไปโดยกระทรวงแรงงานนะกรมแรงงานจัดไปนะคะอย่างที่3ก็คือบริษัทพาไป นะคะบริษัทเนี่ยพาไปทำงานนะคะบริษัทที่เมืองไทยพาไปทำงานอย่างที่4ก็คือ บริษัทพาไปฝึกงานพาไปอบรมพาไปฝึกงานอย่างที่5นี่สำคัญที่สุดที่พี่อยากแนะนำอย่างที่5ก็คือการสมัครงานกับนายจ้างโดยตรง นะคะคุณจะเลือกแบบไหนโอเคข้อที่3ข้อที่4คุณไปไม่ได้แล้วล่ะคุณไม่มีนายจ้างพาไปถูกไหมคุณไม่มีนายจ้างคนไทยพาไปนั่นถ้าคุณไปข้อ3ข้อ4หมายความว่าคุณมีบริษัท ที่เมืองไทยที่นายจ้างจะพาไปทำงานหรือไปฝึกหัดงานโอเคงั้นข้อ3ข้อ4ตัดไปนะคะเรามาดูข้อ1ข้อ2ที่พี่พูดไปข้อ1ไปกับบริษัทจัดหางานใช่ไหมแต่ถ้าต้องจ่ายเงิน 2-3 แสนคุณไปไหมคุณไปชั่งใจตัวเองคุณมีเงินพอไหมแล้วก็การเลือกบริษัทจัดหางานคุณเลือกถูกต้องไหม นะคุณเลือกได้ถูกต้องไหมรู้ได้ยังไงว่าเขาจะไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงหลอกลวงคุณนะคะคุณต้องเดินเข้าไปที่กรมแรงงานหรือการบริหารงาน คนไทยทำงานในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วว่าบริษัทไหนที่ขึ้นตรงกับ เปิดบริษัทเพื่อจัดหางานโดยตรงมีตัวตนพิสูจน์ได้แล้วบริษัทเหล่านี้ที่เปิดเขาจะวางเงินมัดจำนะคะเพื่อเปิดตรงนี้จ่าย5 ล้านเป็นเงินมัดจำจ่ายทำไมเป็นหลักประกันไว้ทำไม เมื่อ ลูกจ้างนะคะที่คุณส่งเข้าไปทำงานต่างประเทศเกิดเหตุต่างๆไม่ว่าไปแล้วถูกลอยแพหรือถูกโกงหรือถูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะเอาเงินส่วนนี้ไปชดเชยบุคคลที่ประสบปัญหานะคะอันนี้ถ้าใครไม่อยากสูญเงินตรงนี้จ่าย 2-3 แสนแพงๆก็ ลบทิ้งไปข้อหนึ่งอ่ะข้อที่2คือไปกับกรมแรงงาน อ่ะไปกับกรมแรงงานต้องดูว่าประเทศไหนอ่ะ ที่กรมแรงงานจัดให้ นะเท่าที่รู้ตอนนี้มีอิสราเอลแล้วก็มีเกาหลี นะคะ มี2ที่และทีนี้ ถ้าเราไม่ได้มุ่งไปตรงนั้นนะคะตอนนี้ต้องถามว่า ออสเตรเลียเขา ต้องการคนมีคุณสมบัติ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่พี่เข้าไปคุยกับกรมแรงงาน เขามักจะโยนเรื่องนี้ ไปให้บริษัทจัดหางานเป็นผู้พัฒนาคุณสมบัติไปเลย นะคะเขาก็จะแบบไม่ค่อยจะอันนี้เท่าไหร่นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยก็ลองดูนะคะลองไปถามลองไปเอาข้อมูลเขาดูก็ได้นะคะว่ายังไงเนาะ แต่อันสุดท้ายนะคะก็คือการสมัครงานกับนายจ้างด้วยตัวเองเนาะ การสมัครงานกับนายจ้างได้ด้วยตัวเองจะเป็นเรื่องที่ดีอย่างพี่พูดไปแล้วบริษัทที่พวกคุณเล็งมาเป็นบริษัทที่ เขา ต้องการคนพูดภาษาอังกฤษได้ นะ ได้ระดับไหนได้ระดับพื้นฐานนะคะเพื่อที่ไปทำงานแล้วจะไม่ได้ประสบปัญหาไม่เกิดอุบัติเหตุเวลาสั่งงานสั่งการไม่ผิดเพี้ยนนะคะอันเนี้ย คือ5วิธีที่สามารถไปทำงานต่างประเทศได้อันนี้พี่ชี้แจงให้ฟังแล้วนะคะ ทีเนี้ยพอเรารู้แล้วคุณเลือกวิธีไหนแล้วสมมุติว่าคุณเลือกวิธีที่5ที่พี่แนะนำก็คือหานายจ้างเองสวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่เนาะ สำหรับคนที่เลือกนายจ้างเองถ้าคุณเข้าไปในเว็บไซต์ที่พี่แชร์ลิงก์คุณจะไปเห็นคุณสมบัติเลยว่าค่าแรงต่อชั่วโมงเขาจ่ายชั่วโมงละเท่าไหร่แล้วใครที่เข้าเกณฑ์คุณสมบัติบ้าง รับอายุเท่าไหร่ถึงอายุเท่าไหร่นะคะแล้วที่พักที่อยู่ที่กินอาศัยใคร support มันจะมีข้อมูลหมดแล้วงานไหนที่เหมาะกับเราคุณต้องไปอ่านถ้าสมมุติว่างานที่คุณไปอ่านเนี่ย อาชีพนั้น คุณทำและคุณแพ้ คุณก็ ทำไม่ได้คุณก็ไม่ควรเลือกคุณต้องไปเลือกดูมันมีหลายประเภทงานฟาร์มงานเกี่ยวกับ เลี้ยงสัตว์บ้างงานเกี่ยวกับ เก็บผลไม้บ้างงาน แปรรูปอาหารบ้างงานปลูกผักบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเก็บผลไม้ แล้วแต่เยอะแยะไปหมดเลยนะเราไปดูว่าอันไหนที่เข้าเกณฑ์แล้วคุณอย่าลืมว่า คำว่างานเกษตรเนี่ย หรือการเป็นเกษตรกรเนี่ยมันเหนื่อยนะคะมันเหนื่อยหนักมากงานหนักมากชั่งใจตัวเองเยอะๆว่าไหวไหมนะคะ การเขียนเรซูเม่เนี่ย ที่สำคัญเลยเราต้องควรจะระบุไปด้วยว่า เรามีความสามารถที่ทำงานในที่กลางแจ้งได้ทนทานทาง ทำในแบบที่ ล่มหรือในที่ที่ ร้อนจัดหนาวจัดอยู่ในความกดของอากาศที่ไม่ปกติ นะคะ คุณสามารถทำได้ คุณพยายามชี้แจง ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วคนที่มีประสบการณ์ทำงานที่ต่างประเทศมามากมายไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลหรือเกาหลีนะคะ พี่ก็ว่าคุณก็มีโปรไฟล์ที่น่าสนใจนะคะการที่เราจะนำมา present น่ะ ถ้ามันไม่มีใบประกาศ เราก็ใช้ภาพประกอบนะคะ แล้วทีนี้การเขียนเรซูเม่ บางคนประสบการณ์ไม่มีเลยหรือบางคนเคยมีประสบการณ์ถ้าคนที่เคยมีประสบการณ์พี่ก็อยากให้ใส่ reference ลงไปด้วยมันจะได้น่าเชื่อถือนะคะอ้างอิงด้วยนะคะอ้างอิงนายจ้างเดิมอะไรไปด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็คือเรื่องของAG Visa นะคะทีนี้นะคะหลายคนก็ กลัวไม่ทันว่า เราจะสมัครทันไหมนู่นนั่นนี่ AG Visa สำหรับโซนเอเชียจะอยู่ในเฟส 2 เฟสที่ 2 คือ เขาจะให้แบบเริ่มนำเข้าก็คือเดือนเมษายนนะจากโซนเอเชียดังนั้นแล้วอ่ะเขามีข้อจำกัดว่า คนที่จะสามารถสมัคร AG Visa ได้ต้องมีคุณสมบัติขั้นพื้นฐานตามที่นายจ้างต้องการ ซึ่งพี่ก็เคยพูดไปแล้วว่าคุณสมบัติขั้นพื้นฐานที่นายจ้างต้องการสิ่งแรกเลยคือเรื่องของภาษาอังกฤษถ้าไม่ต้องมาถามพี่อีกแล้วนะส่งข้อความมาถามภาษาอังกฤษหนูไม่เก่งแต่หนูมีประสบการณ์หนูไม่ได้ภาษาอังกฤษแต่หนูมีประสบการณ์ พี่ไม่ใช่นายจ้างดังนั้นพี่แค่ได้แค่ฟัง แต่ถ้าจะให้พี่ตอบ ก็คือต่อให้มีประสบการณ์พูดภาษาอังกฤษไม่ได้คือไม่รับโอเคไหมคะ ภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่รับถึงแม้ว่าคุณจะมีประสบการณ์เพราะว่าประสบการณ์เขาเลือกได้เยอะแยะเนาะประสบการณ์เลือกได้เยอะแยะมีเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็เรื่องอายุไม่ต้องมาถามแล้วเพราะว่าเรื่องอายุพี่บอกเสมอว่าให้คุณเข้าไป ดูในของแต่บริษัทที่เขาเปิดรับถ้าเขาบอกไม่ได้จำกัดอายุคุณสมัครไปสิพี่นินนี่ไม่ใช่บริษัทที่มาคัดอายุให้เขาแล้วก็พี่ไม่ใช่บริษัทจัดหางานพี่ไม่ใช่บริษัทจัดหางานที่จะนำส่งแรงงานไปต่างประเทศ เพราะอะไรเพราะพี่ไม่ได้จดบริษัท ว่าเป็นบริษัทจัดหางาน ถ้าบริษัทที่เป็นบริษัทจัดหางานชื่อบริษัทจะขึ้นต้นด้วยคำว่าบริษัทจัดหางานจุดๆๆตามไปถูกไหมคะแต่บริษัทพี่ไม่ใช่บริษัทจัดหางานบริษัทพี่คือบริษัทรับทำวีซ่านะเป็นบริษัทรับทำวีซ่านะคะแล้วก็นะคะส่วนหนึ่งของพี่เนี่ยพี่ เป็นเจ้าของธุรกิจในเรื่องของบริษัทรับทำวีซ่ากับเจ้าของธุรกิจ สถานศึกษาคือติวเตอร์ที่เปิดสอนภาษาอังกฤษนะคะเป็นของ English Corner นะคะ ทีนี้ใครที่ บอกว่าอยากพัฒนาด้านภาษาอยากมาลงเรียนภาษากับ English Corner ของพี่นะคะก็สามารถที่จะ มีสายเข้าตัดไปเลยนะคะเพราะว่ากำลังคุยอยู่นะคะ English Corner นี้ก็ นะคะ คุณมาเรียนนะคะเราสามารถออก ใบรับรองให้หลังจากจบการศึกษา มันจะมี2แบบนะคะคืออย่างแรกเนี่ยถ้าคุณเรียนแค่1คอร์สอะไรเงี้ย แล้วจะให้เก่งพี่ก็มองว่ามันไม่เก่งหรอกมันก็ควรจะ2คอร์สขึ้นไป นะคะพอเรียนเสร็จพี่มีข้อสอบให้ทำข้อสอบเพื่อวัดระดับภาษาของคุณเพื่อที่จะออกใบประกาศให้คุณว่าภาษาของคุณอยู่ในระดับไหนนะคะอันนี้คือสิ่งที่พี่ช่วยได้นะคะสิ่งที่พี่ช่วยได้แต่ถ้าใครมาเรียนอยู่ที่สักคอร์สเนี่ย ประมาณภาษาอังกฤษก็ พอถูๆไถๆไปได้มาลงสักคอร์สอยากได้ใบประกาศว่าผ่านการอบรมด้านภาษาอังกฤษมาแล้วอะไรเงี้ยอยากมาลงสักคอร์สเพื่อเอา ใบ certificate ตรงนี้พี่ก็ออกให้ได้อยู่เหมือนกันนะคะก็แต่ว่าต้องเรียนจริงนะเรียนจริงเท่านั้นพี่ถึงจะออกเพราะว่า ถ้าไม่ได้เรียนจริงไม่ทำคือต้องลงเรียนจริงๆนะคะทีนี้หลายคนก็อยากรู้ว่าแล้วราคาแพงไหมก็ถ้าเป็นคนไทยสอนนะคะคอร์สหนึ่งคนไทยสอนก็คือ 1,200 เรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์เรียนวันละชั่วโมงนะ1เดือนเนาะแต่ถ้าเป็นคนไทยและคนต่างชาติสอนคนไทยด้วยคนไทยสอนครึ่งหนึ่งต่างชาติสอนครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็คอร์สละ 1,500 แตกต่างกันแค่300ถ้าให้พี่แนะนำคอร์สที่2นะคะ ได้ฝึกกับคนไทยก่อนเพื่อปรับระดับภาษาของเราเสร็จแล้วก็เข้ามาเจอที่ต่างชาติเพื่อที่จะทำให้เราไม่กลัวไม่วิตกกังวลเมื่อเจอฝรั่งจริงเราก็จะไม่วิตกกังวลก็ราคาแตกต่างกันแค่นี้นะคะ แต่ สายเข้าทำให้สายตัดเลยกู มันเป็นยังไงแล้วเนี่ย ไปต่อแล้วไหมเนี่ย โอ้ใครวะวางสายแล้วยังโทรอีก ฮัลโหล ได้ยินไหมคะตอนนี้ยังออนไลน์อยู่ไหมยังออนไลน์อยู่ไหม ทุกคนยังเห็นอยู่ไหมคะ ยังเห็นอยู่ไหมคะ ตอบให้หน่อยค่ะใครที่อยู่ยังอยู่ในไลฟ์สดตอบให้หน่อยค่ะว่าไลฟ์ยังอยู่ไหมหรือว่ามัน drop ไปแล้วเพราะว่ามีสายโทรเข้าบ่อยมาก
เอาข้อมูลมาบอกก่อน
มีสายโทรเข้าบ่อยมากก็เลยพี่ก็เลย มีความวิตกกังวลว่าสายมันจะหลุดไป ได้ยินไหมคะ ตอบให้หน่อยค่ะใครยังอยู่ในไลฟ์สดอยู่ตอบให้หน่อย ยังอยู่ไหมคะ เหมือนกับเวลามันรันไปเหมือนกับยังไลฟ์อยู่ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าสายหลุดหรือยัง เดี๋ยวถ้าใครยังอยู่ในไลฟ์พี่เห็นอยู่ในไลฟ์55 56คน ช่วยตอบให้หน่อยนะคะ ค่ะ เนาะเดี๋ยวพี่เช็คโทรศัพท์ก่อนดีกว่าเพราะว่าไม่มั่นใจว่าไลฟ์ยังอยู่ไหม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าโอเคเนาะ